นักบุญจัสตินหรือยุสตินุสท่านเกิดในปีคริสตศักราชหนึ่งร้อยและตายปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าบิดามารดาเป็นคนต่างศาสนาท่านมารับความเชื่อเมื่ออายุสามสิบปี เนื่องจากได้เห็นบรรดามรณสักขีตายเพราะความเชื่อ ท่านศึกษาข้อความเชื่อจริงจังและไปประกาศพระวรสารท่านบอกว่าเป็นหน้าที่ของเราที่จะประกาศข้อความเชื่อ มิเช่นนั้นหลายคนอาจจะตายในความไม่รู้และเพื่อให้ผู้คนรู้จักความจริง ท่านเขียนหนังสือสองเล่มอธิบายข้อความเชื่อและการปฏิบัติของพระศาสนจักรในสมัยนั้น ท่านเปิดโรงเรียนและใช้เป็นที่โต้แย้งกับนักปราชญ์ต่างศาสนาเมื่อสู้ท่านไม่ได้ก็ฟ้องบ้านเมืองให้จับท่านและเพื่อนอีกหกคน เมื่อรุสติกุสเจ้าเมืองบังคับให้พวกท่านถวายบูชาแด่พระเท็จเทียมท่านตอบว่าไม่มีใครโง่พอที่จะแลกความจริงกับความเท็จ เราไม่ขออะไรนอกจากการทรมานเพื่อพระคริสต์เจ้าและจะได้รอด นักบุญจัสตินและเพื่อนถูกตัดศีรษะในปีหนึ่งร้อยหกสิบห้า จากบทพระวรสารโดยท่านนักบุญมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อที่สิบสอง พระเยซูเจ้าตรัสว่าอาณาจักรสวรรค์ต้องการความอดทนและความพยายามเท่านั้นจึงจะเข้าสู่อาณาจักรสวรรค์ได้ พระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์